สวัสดีค่ะ วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทและเพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลาจะพามาชมบ้านไม้โบราณใน สิบเจ็ด อำเภอที่จะให้ท่านได้เช็คอินในงานช้างแฟร์นะคะ ตลอด สิบสอง วัน สิบสอง คืน เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะว่าตอนนี้ใกล้เสร็จหรือยังพามาชมเมื่อวันอาทิตย์นะคะ
บ้านเขมรก็คือรวมระหว่างอำเภอ อำเภอจอมอำเภอปราสาท
ปราสาทแดงมุดกับ
อำเภอแนงเอ๊ะแม่แนงมุดนี่มันกาบเชิงอ่าอำเภอปราสาทอำเภอกาบเชิง แล้วอะไรคะ
ก็แดงมุดว่าอะไรอีกหรอ
<laughs> อำเภอนะไม่ใช่ตำบลนะ อ่าโอเค นี่เป็นเป็นบ้านแบบ โบราณของชาวเขมรนะคะ ซึ่งกำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จ นะคะเราพามาชมบรรยากาศแล้วนะจะได้มาชมกันเยอะๆนะ นี่ค่ะ มีประมาณห้าหกหลัง ออกเพจออกเพจ เพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลา เข้าไป search เลย เพจอย่าลืมเล่าที่สุรินทร์เหลากำลังดังเนี่ยแอดมินอยู่ตรงเนี้ย อำเภอสังขะอำเภอศรีนรงค์อำเภอบัวเชษ สามอำเภอนะคะ เป็นบ้านไทย ซึ่งเนี่ยมีใต้ถุนน่ะ เป็นไม้จริงๆที่เป็นไม้เก่าน่ะ ดูจากเสาได้นะคะ ว่าไม้เก่าจริงๆอ่ะ
ดินยังติดอยู่เลย
ดินยังติดอยู่เลย แต่ว่าช่างไม่เก่า โอ้ย
ช่างเก่าแล้ว
ถ้าพูดเก่าเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายทำ บันไดนี้ อ่า ยังไม่สดแห้งก่อน เพราะว่าถ้าไลฟ์สดเดี๋ยวมันจะมีคนมาแซว อันนี้บันได แบบเรโนเวทใหม่นะคะเนี่ย โอ้ ทาสีให้มันอะไรนะ
บันไดกับไม้เก่า
อ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปก่อนว่ามันบ้านมันหนักแน่นจริงป่ะ
โอ้ยไม่ต้องห่วง
นี่นะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ที่จะติดตามเพจนี้เราก็จะได้รู้ว่าโอ้มันลม ถ้ามันลมหนาวอย่างนี้ทุกวันเนี่ยโอ้จะสนุกนะ อร่อยไหมคะ กินคนเดียวอร่อยไหม สองคน อ่าจะเป็นระหว่างอำเภอบัวเชษอำเภอศรีนรงค์อีกอำเภอหนึ่งคืออะไรคะ อำเภอสังเกะนะคะ นี่เลย มาดูกันนะคะ ได้ประมาณสักหนึ่งสองสาม สี่ห้านะคะ แค่นี้ก็ทำให้คนมาเที่ยวสุรินทร์ละงานช้างแฟร์ นะคะ เนี่ยกำลังจะเสร็จ
นี่ถ่ายรูป
อำเภอท่าตูม
ท่าตูมสีขอชุมพล
ศรีขอรภูมิชุมพลบุรีสามอำเภอเป็นบ้านสไตล์แบบไหนคะ
ครับ บ้านสวยครับ
บ้านสวยชาวกุยเนาะ
ครับชาวกุย
เออบ้านสวยใช่ไหมเก่าใช่ไหมคะ
ไม้เก่าครับ
นี่ไปดูเสาเขาก่อน นี่เสานี่แบบนี้เลยอ่ะไปรื้อมาจากไหนคะพี่
โอ้ซื้อเข้ามาครับ
<laughs> นี่นะคะ
เฮ็ดแต่ที่เด้อ
บ้านสวยนี่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีวันที่สิบสอง
เฮ็ดรูปหัวใจให้เขาถ่ายรูปเข้าใจบ่ เดี๋ยวสร้างของ
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้พักกินข้าวเที่ยงค่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
มามามาพี่สิบอก มาพี่สิบอก
นะคะจะเป็นระหว่างอำเภอรัตนะ อำเภอสนม โนนาราย สามอำเภอเนาะ โนนารายสนม รัตนะอ๋อเป็นบ้านสไตล์อ่าลาว ภาษาภาษาระหว่าง ชนเผ่าสามชนเผ่า อ๋อโอเคบ้านหลังใหญ่มากเลยสงสัยจะเป็นบ้านเศรษฐีเนาะ อืม <laughs> ตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะพี่ๆช่างกำลังทานข้าว นี่บรรยากาศถ้าได้หนาวๆแบบนี้ถึงวันงานนะโหคนต้องมาเที่ยวเยอะแน่ๆเลย ให้กำลังใจนะคะสู้ๆค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายทำให้เขามาชมนี่เลย ไม้เก่าเลยไหมคะ ไม้เก่าเสาเก่าเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำวันที่ สิบเอ็ด มาให้ชมนะคะ เราจะได้มาเที่ยวงานช้างแฟร์มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะคะ ปีนี้ครบ หกสิบ ปี อย่าลืมมาเที่ยวงานช้างสุรินทร์นะคะ